ณเวลานี้เป็นเวลาตอนกลางคืน
ต้องโลบาก่อน
เฮ้ย หลบดิ
โอ้ย ตี
มืดตึ๊บ แถมฝนตกอีก
เป็นโรคแปลกๆป้าตรงมืออะ
ไม่แปลกแต่มองหน้าดู แปลก หน้าตาแปลกประหลาดมาก
หน้าตาก็คงไม่ต่างกันหรอกค่ะ
อะไรเราออกจะสวยกว่าเนี่ย เนี่ยยืนเทียบกันเลยให้ทุกคนพูดถึงหน้าตาเรา
โอดโอดโอด มันจะมีใครโหวตไหมประเด็น
ไม่รู้ มายืน เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ยืน
เห็นแล้ว หน้าตาใครดีกว่ากัน คนนึงตาห่าง อีกคนนึงคือตาแบ๊วน่ารักเลย เลือกนะว่าชอบใคร
อีกคนนึงตาโตมันจะสวยได้ยังไงล่ะคะทุกคน
อ้าว ก็เนี่ยน่ารักแต่น่ะ เนี่ย คนเนี้ยหัวน้ำตาลเนี่ย ตาเป็นอะไร เหมือนปลาดุอะ
แรงมาก
<giggles> แล้วก็รอเช้านะ
แรงอ่ะพูดนี้ได้ไงอ่ะแล้วคือเหมือนอะไรปลาปักเป้า
ปลาปักเป้า อะไรอ่ะ
เนี่ยใช่เลยเนี่ยใช่เลยอ่ะคือ
เหมือนตรงไหน เหมือนตรงไหนปลาปักเป้า ไม่เหมือนนะ ไม่เหมือน
ไม่เหมือนยังไง
เอาอะไรมาว่าเหมือน
เหมือนยังไงไม่เหมือนยังไงไม่เหมือนยังไง
หน้าตาคือน่ารักมาก ไม่เคยเห็นแบบ กบซาริโอหรอ แบบเขียวๆอ่ะ
อ๋อ
น่ารักจะตาย
เออเออมันชื่ออะไรอ่ะ
เออ เออ ไม่รู้
เอ้าไปไหน
ฟาร์มดีกว่ามะ ว่างๆ ใช่ EP นี้เราจะมาแข่งสร้างบ้านกันนะ เพราะฉะนั้น
หาที่หาทำเลสร้างบ้าน
โอ้ยอะไรเนี่ย ใช่ใช่
อะไร
เอ้า
ทำอะไร
แล้วก็จะต้องฟาร์มของไว้สร้างบ้าน
มันถึงยังเนี่ยอ๋อยัง
ฟาร์มเลยแล้วกัน ว่างขนาดนี้ ข้างนอกฝนก็ตก
ดูด้วยแล้วกันว่าเช้าหรือยังเราจะดูยังไงอ่ะ
ขุดสิ
เออใส่ shader มันมองไม่ออก
หลบหลบหลบ ยังไม่เช้า เอางี้ เดี๋ยว ออก
อืม
อะไรเนี่ย ตกหลุมที่ตัวเองสร้างไว้อีก เฮ้ย
อะไรก็รู้สึกทำไม
งง
อืม
ยังไม่เช้า
เอ๊ะ
มันเป็นหลุม อุ๊ย ฝนหยุดตกแล้ว อ๋อ ยัง แต่เสียงหาย แล้วถ้าเกิดมีมอนมาเราจะฆ่ามันยังไง
ก็เรา
รู้สึกที่อยู่เรามันเริ่มจะแปลกๆ อะไร
ก็เราขุด <laughs> ขุดรูไง
ไม่แล้วใครขุดตรงนี้
ก็เทมไง
เอ้า ไปดีกว่า
อะไรเนี่ยแล้วคือมาแบบทำทรง
มืดอะติดไฟให้หน่อย
แล้วใครมาวางอะไรตรงนี้
อะไรวางอะไร
ไม่มี
วางดินวางดิน
อะไร
วางตรงนี้ เอาไว้ขึ้นไป ขึ้นไปเพื่ออะไรไม่รู้
เราจะทำเฉยๆทำไมคือหลุมนี้ก็ต้องมีมอนเกิดสักวัน
ใช่ใช่ เราก็รอเช้านะเราก็ฟาร์มรอเช้า
เออ
ขุดไปขุดมาเจอถ้ำนี้ลงถ้ำเลยนะไว้ค่อยสร้างบ้าน
น่าเบื่อ
แต่ไม่น่าเจอถ้ำนะ
ไม่อยากลงถ้ำอ่ะ
นี่คิดว่ามันจะเช้ายัง
เราได้ยินเสียงซอมบี้ เราว่าอย่าง มั้ง
แต่ EP นี้เราจะสร้างบ้านกันไงอุ๊ยใกล้เช้าแล้วไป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 
โดนลัดหิน เอาใจแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เตรียมระวังโดน creeper ระเบิดใส่หน้านะ
ไม่เห็นมีตัวอะไรเลย
ไอ้มาสิงเนี่ย
มาพร้อมเอ้ย จำได้ไหม EP ที่แล้วเราพูดว่าอะไร
จำไม่ได้พูดว่าอะไร
พูดว่า
ว่า
ถ้าเกิด
น่ากลัว
อุ๊ย ถ้าเกิดใครตายคนนั้นเสียกี่บาทนะ100 บาท ใช่ปะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตกใจ <laughs> เฮ้ย
โอ้ยซอมบี้
อย่าตายนะพี่ กลัวมากเลย
หลัง
น่ากลัวมากเลย
อุ้ยมันใส่ชุดเต็มยศมี creeper ด้วย
ชินว่ายน้ำหนีเหอะไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เทนอยู่ไหน
ดำน้ำอยู่ดำน้ำอยู่ว่ายไปอีกเกาะหนึ่งแล้วชิน
ออกมาทำไมเนี่ยประเด็น
เอาก็เช้าแล้วไง
เช้ากี่โมง
แต่มันสว่างแล้วนะ
มันสว่างแล้วแต่ skeleton กับ เทน
มันฝนตกไงเออ
ก็คือทำไม
เจออุปกรณ์การสร้างบ้านตกแต่งบ้านแล้วเชนแต่เรายังไม่มีบ้านเลยแต่มีอุปกรณ์ตกแต่งแล้วนะ
เราควรใช้ชุดเคนป่ะ
อะไรคือ sugar cane ทำไมเอา sugar cane มาทำอะไร
กระดาษตรงนั้น
แล้วอยู่ไหนนะอ๋ออยู่นู่นเอาเร็วเร็วเลย
แต่มันใกล้ skeleton อะเราไม่อยากตาย
ไหน ตรงอีกเกาะหนึ่งเลยเหรอ
เนี่ยมาดูอีกเกาะหนึ่ง
อ๋อ
น่ะ ไม่จะกระดาษ
ไว้ค่อยมาเอาก็ได้แต่เมื่อกี้หมูอยู่ไหนอะ
ไว้
เมื่อกี้มันเห็นหมูอุ๊ย
นี่เราจริงๆมันไม่ต้องเสีย 100 บาท
นี่ไงหมูดอกไม้ ตอนนี้ไม่มีบ้านแต่ว่ามีอุปกรณ์การตกแต่งแล้วนะ เฮ้ยพี่
แบ่งกันแบ่งกัน
ได้ได้ได้แบ่งกันแบ่งกันมีกี่อัน
หาร
เฮ้ยเนี่ยมีหนึ่งอะไรเนี่ยแบ่งกันตรงไหนไม่เท่าเทียมสุดๆไปหาสถานที่
ก็เดี๋ยวแบ่งให้
ไปหาสถานที่สร้างบ้านกันเถอะ
มันจะมีสถานที่ไหนที่เป็นถูกใจก่อน
รู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นแบบป่า
เธอก็ปีนขึ้นต้นไม้ให้ได้ดิ
อุ๊ยหมูหมูหมู
เอาเลยสู้ๆไปละขึ้นต้นไม้
เอา
พาได้ยัง
กดไม่โดน
ระวังซอมบี้นะ
อยู่ไหน อุ้ยอะไรขาวๆ
เตือนไว้ก่อนเฉยๆระวังซอมบี้เราอยู่บ
แกะแกะ
นต้นไม้นะ
อุ้ยหินหินหินชิน
อะไร
ชิน
อะไร อะไรก็เรียกแต่ชื่อเนี่ยถามว่าอะไรอะไรอะไรไม่ตอบโอ้
ซอมบี้
ก็บอกแล้วไงก็เตือนไปแล้ว
กลัวกลัวกลัว
แล้วเทมอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ตอนนี้ต่อบล็อกขึ้นอยู่
ก็บอกขึ้นตรงไหน
ย่ออยู่ย่ออยู่ ไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกันในเห็นแล้วก็หาที่ขึ้นเลย
ใต้ต้นไม้
ไม่เห็นชื่อยัง
เห็นคือเราอยู่บนหัวเทมเนี่ย
ไหน ยืน
นี่
อยู่ต้นเดียวกันดีมากดีมาก ทุบไม้รอเลยแล้วกัน
ไม่เอา
ถ้าทุบไปทุบมาต้นไม้มันตายอย่างเงี้ยเราจะตกไหม
เทมก็ตก โลเนี่ยแหละก็จะตก ไม่ตกหรอกโลเก่งไง
อ๋อเหรอ
ใช่ ไม่ขึ้นจากทางไหน
คิดว่า EP นี้ไม่น่าได้สร้างบ้านเราตัดไปตอนที่เราเจอสถานที่สวยๆกันดีกว่า น่าจะดีกว่า
ดีนะ
ตัดเลยไม่งั้นมันจะนานไง
อ๋อ
นี่คือสถานที่ที่ เท่มาก เอา
เอาอะไร
สายมันอันนี้โอเคสร้างบ้านตรงนี้ไหม
อ๋อ
เนี่ยกลางน้ำตรงนี้เลยเนี่ย
ตรงไหน อ๋อ
อุ้ยหินลอยได้
มันไม่ได้ลอยได้ป่ะอ๋อลอยได้เหรอ
หุย ตรงนี้แหละเท่มาก
เอว
ลองขึ้นไปดูบนเขา
แบ่งเขตดิเฮ้ยทำไมต้นไม้มันเป็นงานอะ
ไม่รู้ลองไปดู
เหมือนโดนหั่นครึ่งเลย
อุ้ยตัวอะไรปลา
ใช่แซลมอนตัวขาย
จริงอะฆ่าได้ใช่ไหม
ปลาได้
อุ้ย หรือว่าเราจะสร้างอาณาจักรด้วยกันดี
เอา
เอ้า
แล้วแต่
เฮ้ยมันมีตรงนั้นอีกนะลองไปดูลองไปดู
เยอะจังโอ้ไม่น่าพามาเลย
แซลมอน โอ้โหหรือว่าเราแบ่งเขตกันเราจะเอาตรงไหนกันดี
แบ่งเขตอะไร
แบ่งเขตการสร้างไงเมืองใครเมืองมันนะบ้าน
จะสร้างเมืองมีกันสองคนว้าวเอ้า
อะ
โอ้ยพื้นที่เต็มอีกแล้วว่ะเทม อะไรเนี่ยคือจุดไคลแม็กซ์ทุกรอบอ่ะ
ต้องไปลบก่อนนะ